ก็คนที่เขาชอบลองจากบิตคอยน์มาก็ Ethereum ไงฮะ
อืม
ใช่ไหมมาตรฐานใช้
ค่ะ
Ethereum เนี่ยก็เหรียญเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นดีกว่าเหรียญอื่นเนี่ยนะ
ก่อนจะไปดูไฮไลท์ The Investo อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Finnomena กดเลย
นี่ถ้าจะเล่นเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะสมมติเราไม่รู้ว่าเหรียญนี้มันดีนะเพียงแต่มีคนแนะนำมานะสิ่งแรกเราต้องทำก็คือว่าเราต้อง
ค่ะ
ดูคลีนก่อนว่าไม่ต้องใส่อะไรเอาทุกอย่างคลีนนะฮะแล้วก็ดูภาพรวม คำว่า all เนี่ย A W L all ภาพรวมทั้งหมดมันขึ้นมาอย่างเงี้ย นะฮะนี่ภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ
จากภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราก็เห็นว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยจากฐานเนี่ยต่ำสุดไปหาสูงสุด ถ้าลงมาที่ 78.6 88.7 94.2 ก็เป็นกล่องนี้ ถ้ามันลงมาเข้ามาในกล่องเนี่ยใช้ได้ เล่นต่อได้ ถ้ามันไม่เข้ามาในกล่องก็ ยกเลิกเลยไม่เล่น ตกลงตัวนี้เล่นต่อได้
ค่ะ
เล่นต่อได้เราก็ดูตัวกล่องที่สองคือจากฐานเนี่ย นะฮะจากฐานเนี่ย ไปที่ยอดนี้ เราก็ได้กล่องที่สองเนี่ยอยู่ตรงนี้ 78.6 88.7 94.2 เนี่ยกล่องที่สองเป็นอันนี้ กล่องที่สองนี้ก็เป็นเข้ามาในอันนี้
ค่ะ
ใช้ได้อีกตกลงอันนี้เล่นได้ แต่บางอันเนี่ยมันลงมาไม่เข้าถึงกล่องจริงๆอย่างนั้นก็ไม่เล่น ตัวถ้าพิจารณาเหรียญอันเดียวนะเอา
ค่ะ
Ethereum นะจากทั้งหมดเนี่ยภาพใหญ่ก็ตอบว่าเล่นได้ พอเล่นได้เราก็ดูภาพเล็ก ภาพเล็ก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะ เราก็ดู มันมีหลักเกณฑ์ของเราว่า ถ้ามันมี channel เป็น support and resistance channel มันจะเปลี่ยนเทรนด์นะคือมัน break out จาก channel
ค่ะ
นะเราดูซิมันจริงไหม ตามนี้เราก็เขียน channel ดูจากอันนี้ เนี่ยที่มันลงมาเนี่ย เห็นไหมฮะ ระหว่างเนี่ย ถ้ามันไม่ break out เนี่ย ถึงมันจะเขียวเราก็ไม่ซื้อ มันอยู่ใน channel มันจะเปลี่ยนจาก down เป็น up เนี่ยมันต้อง break out นั้นแถวเนี้ย เราเริ่มพิจารณาได้ตรงนี้เราก็อยู่เฉยๆไม่เล่นอ่ะตรงนี้เริ่มพิจารณาได้
ค่ะ
ตอนนี้ตรงนี้เราก็มาขยายดูว่าตรงจุดเนี้ย นะการที่มันจะเปลี่ยนเทรนด์ได้เนี่ย นะมันต้อง break out จากเทรนด์เดิม นะฮะและมีลักษณะบางอันสำหรับเทรนด์ใหม่นี้ที่สำคัญที่สุดคือมี higher low เนี่ย low all time low มันอยู่ตรงนี้ แล้วมันขึ้นไปแล้วลงมาใหม่ low อันนี้เป็น new low มันต้อง new low เนี่ยมันต้อง higher low นะเป็นข้อแม้ แล้วพอ break out พอสีเขียวปั๊บก็ซื้อได้
ค่ะ
เราก็ใส่ indicator ของเราเข้าไปว่ามันเขียวหรือยัง ก็ CDC นะ action zone นะครับ เนี่ย มันเขียวตรงนี้เห็นนะ ตรงนี้ไม่เขียวซื้อไม่ได้เห็นนะ
ค่ะ
ต้องรอให้เขียว แล้วค่อยซื้อ พอรอให้เขียวแล้วค่อยซื้อปั๊บเนี่ย เราก็ไปขายทำกำไรเมื่อมันแดงตรงนี้ แล้วเขียวใหม่ แล้วทำกำไรอีกทีเมื่อมันแดงตรงนี้ ในระหว่างเขียวแดงอันนี้เราสร้าง channel อีกตามเดิม เพื่อจะ control trend เป็นอย่างนี้ขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการอย่างนี้โดยไม่ต้องรู้ว่ามันจะไปไหนเห็นไหม
ค่ะ
มันกำไรเอง เรารู้ว่าตรงนี้มันเขียวแล้วได้ข้อได้ high low เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เขียว break out channel เราก็ซื้อ ไม่ต้องรู้มันจะไปไหนช่างมัน เนี่ยมันก็ได้กำไรเอง นะเพราะฉะนั้นเราก็เกิดความมั่นใจว่าการทำตามระบบเนี่ย มันได้กำไรจริง
ค่ะ
ขอนิดนึง นะ โอเค ได้กำไรจริง เราก็เล่นตัวนี้นะ ต่อไปนี้ มันเขียวอยู่ใช่ไหม จากซื้อตรงนี้มันก็ too late แล้วมันเขียวมาตั้งนานแล้ว ต่อไปนี้ก็เฝ้ารอตรงนี้ พอมันแดงแล้วเขียวเราเข้าใหม่ ถึงจะซื้อตัวนี้
ค่ะ
แต่บางเหรียญเนี่ยมันเล่นไม่ได้จริง ๆ มันพิสูจน์ยังไงก็ไม่ออก อย่างเช่นเมื่อกี้เราดูใช่ไหม อย่างเช่นอะไร ส่วนมากใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดู
เมื่อกี้เราดูเหรียญ
ETH
Doge ไหมคะคุณลุง Doge คนก็เล่นเยอะนะคะ
ลองดู
ค่ะ
DOGEUSD นะ โน้ต เอา all ก่อน เนี่ย มัน erratic เห็นไหมมันไม่นิ่ม จะขึ้นก็พรวด
ค่ะ
จะลงก็โอ้โห ตอนลงเนี่ยหัวใจวายไหมเนี่ย ลงเนี่ย อย่างเนี้ยไม่น่าเล่น ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆช้าๆ แล้วขึ้นอย่างนี้จะดีกว่า เข้าใจใช่ไหมลักษณะ
ค่ะ
อย่างนี้ไม่น่าเล่น แต่ตอนที่เข้าเนี่ยเราไม่รู้ เมื่อไม่รู้เราว่าเข้าตรงไหนก็แล้ว แต่ที่มีเขียวแดง ก็เข้าเขียวนี้ ออกแดงนี้ก็ยังมีกำไร เขียวนี้ นะ มาออกแดง นี่เนี่ย เกือบขาดทุนเห็นไหม
ค่ะหวุดหวิดเลยค่ะ
มัน ไม่ค่อยเข้ากับระบบเห็นไหมว่าเนี่ยตรงนี้เขียวเนี่ยเขียว เขียวที่ .145 แล้วแดงตรงนี้ อะไรเนี่ย 0.17เห็นไหมห่างกันนิดเดียวเอง
ค่ะ
2.025อะไรเนี่ยนิดเดียวเองนะ ถ้าเป็น Ethereum หรือเป็นบิตคอยน์ตรงนี้เรากำไรเยอะแล้วเพราะมันไม่พุ่งอย่างนี้ลงอย่างนี้
ค่ะ
มันค่อยๆไป เนี่ยมันดีกว่า เพราะฉะนั้นจะเล่นเหรียญอะไรก็ตามเราไปดูประวัติของมันดูนิสัยของมัน ถ้านิสัยเป็นอย่างนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลย ถ้าอย่างบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นเหรียญใหญ่ volume เยอะที่สุด แล้วผู้ที่เล่นเนี่ยก็เป็นแบบรัฐบาลของประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยวูบวาบ มันมีหลักเกณฑ์มากกว่านะฮะสบายใจกว่านั้นการเลือกเหรียญก็สำคัญ นะฮะ เลือกอันที่คนเขาเล่นกันเถอะ คืออย่าไปเก่งเลยเล่นเหรียญแปลกๆอยู่อันเดียว <laughs>
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิด LINE แอป โหลดเลย Finnomena รวมให้ครบ 21 บลจ มากกว่า 1,700 กองทุนในแอปเดียว ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena